เอ้า มื้อนี้มาเฮ็ดเมนู เฮ็ดกับข้าวเนาะ ไปตลาดมาได้นกกระทาสองโตพี่น้อง คั่วแล้วเรียบร้อยไข่พร้อม สิมาคั่วมื้อนี้พี่น้อง เครื่องก็ตำไปแล้วเนาะ มีตะไคร้ ตะไคร้ผักชีไคร้นี่พี่น้อง แล้วก็ หัวกระเทียม แล้วก็พริกใบมะกรูดตำเนาะ อันนี้เครื่องขม มะระขี้หนูหรือว่าขี้นก ผักก็มีผักชีลาว แล้วก็มี ผักอีตู่ ต้นหอม แล้วก็มีใบกะเพรานำ แล้วก็มีมะแข้งนำพี่น้อง แล้วก็ดอกแคนำ เฮ็ดอาจจะบ่ได้เฮ็ดให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าอยู่ข้างบ้านเพิ่นเปิดเพลงเนาะ อาจสิได้เห็นตอนกินโลดเนาะ อันนี้มาแนะนำเสนอ ให้เบิ่งเนาะ ผัก พอดีเลย ได้มาสองโต ไข่ไข่ นี่แหละเนาะพี่น้อง ถ้าเบิ่งตอนกินตอน ใกล้สิสุกพู้นแหละพี่น้อง คั่วแบบคั่วหนูนี่แหละ แซ่บๆเลยแหละ เครื่องก็ตำแล้ว จี๊ดจ๊าดแหน่จักหน่อยเผ็ดๆ เดี๋ยวมีลูกโดดอีกเนาะ อ่ะ มาแล้วแล้วพี่น้อง มื้อนี้มากินนำกันเด้อบัดนี้ คั่วแล้วแล้ว นี่ ไข่เรียบร้อย มีไข่มีหยังผักกินกับก็มีแต่นี่แหละพี่น้อง เดี๋ยวเรียบร้อย คั่ว ตอนนก ไข่ กินนำกันเด้อบัดนี้เด้อ แซ่บๆนำกัน กราบสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดซุคนมาเด้อมื้อนี้ กินข้าวน้ำทามปลานำกันเด้อคั่วนก คั่วนกอัน นกกระทาพี่น้อง ไข่ไข่ไข่นกกระทา ซื้อข้าวมาสองห่อมื้อนี้ กินแซ่บๆจักบาท กินนำกันเด้อกินนำ บ่าวลาวสีนูอินดี้เด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดเข้ามา เบิ่งมาชม ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำเด้อพี่น้องเด้อ มันเป็นกำลังใจนำ เอากินกับก็มีมะระพี่น้อง แซ่บคัก อืม ไข่นี่ก็เป็นไข่หนังพี่น้อง ไข่กำลังนั่นนี่ เป็นไข่หนัง ยังบ่ทันเป็นเปลือกแข็ง สดลูกแข้ง เครือพวงเข้าไปเข้าท่าดี ขัวหนูจักมื้อได้ซื้อหนูมาคั่วให้พี่น้อง มักตรงที่ว่ากระดูกพลอยน่ะนกกระทา บ่ได้ถ่ายเห็นตอนเฮ็ดซ้ำเนาะพี่น้อง ตอนเฮ็ดตอนปรุงซ้ำ เสียงเพลง พวงไข่ อืม พี่น้อง มะระก็อ่อนครับ กินคำใหญ่ๆจั่งแซ่บกินข้าว อืม บ่ได้กินประมาณ หกเจ็ดเดือนแล้วนกกระทาเนี่ย บ่ได้กินขั่วหนูกินคั่วนกกระทา กินนำกันเด้อพี่พ่อแม่พี่น้อง แซ่บๆ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยนำเด้อพี่น้องทุกคน หัดเฮ็ดหัดคลิป หัดตัดหัดเฮ็ด ผู้เดียวเนาะ ลองเบิ่งสิเป็นจั่งใด ใครก็สิถ่ายรูปเล่นพี่น้อง ได้ ใช้โอกาสนี้มาถ่ายวิดีโอเอาลง YouTube ให้ พี่น้องเบิ่งนำ บ่มักบ่ว่ากันพี่น้อง ขอให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์คนติดตามมาเลย เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ใบมะกรูดเป็นเครื่องต้มยำคือว่าน่ะพี่น้อง น้ำนัวครับ ตัวนี้จะไม่เม็ดนะยังหน่อยเนาะ เริ่มอิ่มนะพี่น้อง ผู้ดีก็เขาเวิร์ด นัวครับ ใส่ปลาแดก สองช้อนโต๊ะ หอมหอมใบกะเพรา กับผักชีลาวพี่น้อง เผ็ดกับเผ็ดแซ่บกับแซ่บ ใบมะกรูดพี่น้อง ใส่ใบมะกรูดอ่อนๆจักหน่อย สดกินเลย คำสุดท้ายพี่น้อง สดน้ำมันจะบาด เอาคลิปนี้ไปซ้ำนี้เนาะพี่น้องเนาะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เด้อพี่น้อง น้องๆหนูๆทุกคนที่เขามาเบิ่งพ่อแม่พี่น้องก็ดีฝากกดติดตามนั่นเด้อคลิปนี้ บ๊ายบายพี่น้อง